สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมพ์เพชรยนต์รถกระบะและรถครอบครัวนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 182 แล้วนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถกระบะแคปยกสูงนะคะ รถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์นะคะ2คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะแคปปีใหม่เลขไมล์น้อยๆนะคะ EP นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูรายละเอียดทีละคันกันเลยนะคะ ตามพิงมาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี่เลยนะคะ เป็น Nissan Navara Black Edition 2.5e นะคะ ปี 2019 นะคะ ได้เป็นสีเทาดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ทุกคันนะคะ ที่พิงรีวิวสามารถจัดยอดได้เต็มกันเลยนะคะ ไปดูรายละเอียดกันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบ สีเทา3เส้นนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้นิสสันนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 117 นะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้ง2ดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตต่างๆไม่เคยขยับออกจากที่เดิมๆกันเลยนะคะล้อแม็กนะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้นะคะยางปีใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะลูกยางทุกอย่างอยู่ครบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีดำนะคะ คุณลูกค้า มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบ โครเมียมนะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ คุณลูกค้า ปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ที่ 66,000 นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD นะคะแอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ น่าใช้งานอีกหนึ่งคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้ได้เป็นปุ่มพุชสตาร์ทมาให้นะคะ คุณลูกค้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวพิง สตาร์ทรถให้กับคุณลูกค้าได้ดูกัน นี่เลยนะคะ เครื่องสวยเครื่องนิ่งๆกันเลยทีเดียว หน้าจอสวยๆขึ้นมาอยู่ตรงที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ เลขไมล์นะคะ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณลูกค้าเช็คศูนย์ได้วิทยุเสียงดังฟังชัดใช้งานได้ตามปกตินะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ สามารถเพิ่มระดับเสียงหรือลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะเขาเป็นแคปเปิดข้างมาให้นะคะ คุณลูกค้าแคปเปิดข้างสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำมาพร้อมกับพรมสี ดำนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ มาพร้อมกับแอร์หลังให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่มีช่องใส่ของมาให้นะคะ คุณลูกค้า ยางเดิมนะคะ ไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าเป็นยางเดิมๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ คุณลูกค้า สำหรับคันนี้นะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆเลยนะคะ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพนะคะ คุณลูกค้าทุกอย่างเดิมๆแน่นอนนะคะ เขาได้กุญแจรีโมทมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขาลูกค้าสังเกตเลยว่าเดิมๆไม่ถลอกไม่เสื่อมสภาพ นะคะ คุณลูกค้าไฟเบรกดวงที่ 3 มือจับแบบโครเมียมมาพร้อมกับกล้องถอยหลังด้วยนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะกันชนด้านหลังของเขาจะเป็นสีดำนะคะสติกเกอร์ Black Edition นะคะ คุณลูกค้าตัวน็อตต่างๆ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะแคปยกสูงปีใหม่ๆ เลขไมล์น้อยๆแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Nissan Navara Black Edition ปี 2019 นะคะ เครื่อง 1.5e นะคะ สีเทาดำสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ มาดูคันต่อไปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่มองหารถสีขาวสีดำนะคะ สวยๆ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ปีเดียวกันด้วยนะคะ คุณลูกค้าราคาเดียวกันนะคะ แตกต่างกันแค่สีเท่านั้นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Nissan Navara Black Edition 2.5e นะคะ ปี 2019 นะคะ ได้เป็นสีขาวดำสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์เช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นสีเทานะคะ ตัดขอบด้วยสีดำสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้นิสสันนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 6119 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาให้นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้างนะคะ ในส่วนของตัวน็อตนะคะ ซุ้มล้อนี่เดิมนะคะ ล้อแม็กเดิมนะคะ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกยางต่างๆนะคะ เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีดำมาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ภายในของเขาจะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียมช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาพร้อมเลยนะคะ ปุ่มเปิดถังน้ำมันนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเล่น CD แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ธรรมดานะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีน้ำตาลสวยงามนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วย ลวดลายสีน้ำตาลสวยงามอย่างที่เห็นตามรูปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่ม push start ได้เลย หน้าจอสวยๆขึ้นมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ สำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ 34,000นะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ วิทยุเสียงดังฟังชัด แอร์ปรับตามอุณหภูมิตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีเทาสีสวย นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ได้เป็นแคปเปิดข้างมาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีดำสวยๆนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำนะคะ แอร์หลังด้วยนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังนะคะ ตัวน็อตนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ไม่เคยขยับออกจากที่นะคะ ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาได้ นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ยางต่างๆเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้า ไม่เสื่อมสภาพแน่นอนนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ก็เดิมๆกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ บอดี้เดิมๆแน่นอนนะคะ มาดูในส่วนของแม็กไลเนอร์ของเขา เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้า ไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มือจับจะได้เป็นสีดำมาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ ในส่วนของชุดไฟท้ายของเขาจะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ กันชนหลังจะเป็นสีดำนะคะ สติกเกอร์นะคะ Black Edition สีขาวดำนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหากระบะนะคะ ยกสูง แคปยกสูงนะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันให้กับคุณลูกค้าแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Nissan Navara Black Edition 2.5e นะคะ ปี 2019 นะคะ มี 2 สีให้กับคุณลูกค้าเลือกนะคะ ได้เป็นสีขาวดำสวยๆเลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 469,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ทั้ง 2 คันได้เลยนะคะ ดอกเบี้ยของคันนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณเพียงแค่ 7,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะผ่อนสูงสุดได้7ปี84งวดนะคะคุณลูกค้าดอกเบี้ยถูกๆนะคะรถกระบะแคปยกสูงนะคะ ในย่านมีนบุรีนี้เลยนะคะดอกเบี้ยของบริษัทเพชรยนต์นะคะถูกสุดแล้วนะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันไหนนะคะแจ้งป้ายทะเบียน พิงมาได้เลยนะคะลูกค้าอยากออกรถฟรีดาวน์หรอนะคะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์นะคะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะเรามี2สาขานะคะติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเส้นนะคะต่างจังหวัดออกได้นะคะยังไม่พอนะคะส่งรถสไลด์ฟรีให้กับคุณลูกค้าอีกนะคะลูกค้าท่านใดที่ มองหา นะคะบอกเลยว่ามองหากระบะแคปไปใช้งานนะคะ EP นี้ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ คลิปต่อไปนะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะรบกวนลูกค้าด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่องพิงด้วยนะคะแล้วพิงจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ติดตามคลิปต่อไปของพิงได้เลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ